มาเนาะ
โอ้สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสัวัสดีสุผู้สุคนครับผม
คร บสวัสดีครับ
อาจารย์ก็มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาขอโชคขอลาภ มาขอแนวทางเนาะ เพื่อว่าไปเป็นแนวทางเพื่อว่าสิเป็น <coughs> โชคเป็นลาภ อาจารย์ก็บ่ฮู้คือกันว่าอาจารย์นั่งรถออกมาอาจารย์ก็บ่ฮู้ว่าอาจารย์สิได้เลขตัวใด นอกจากว่าสิได้มาทำพิธีขอปู่ ในมื้อนี้เนาะ อาจารย์ก็ <coughs> บ่มีหยังหลายดอกอาจารย์ก็ <coughs> มีแต่เลขขันน้ำมนต์นี่ล่ะ ที่สิไปหา เป็นโชคเป็นลาภหรือว่าไปหาแนวทาง เพื่อพี่น้องอยากสิไปหยิบลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
ไปหารัฐบาล <coughs> หาลอตเตอรี่เบิ่งจักใบสองใบหรือว่าผู้ใดอยากสิมีโชค ของรางวัลที่หนึ่ง ก็ดีก็ขอให้ พี่น้องโชคดีมีชัยเด้อ
คร
คันผู้ใดัชอบผู้ใดมักก็
บ
นำไปพิจารณา อาจารย์ก็บ่ฮู้กันว่าเลขสิออกตัวใด
ค่ะ
อาจารย์ก็ <coughs> อยากมีโชคมีชัยคือกัน อาจารย์ก็จึงได้ <coughs> มาขอ <coughs> พรจากปู่มาขอความสำเร็จ ก็ขอให้ พี่น้องสุผู้สุคนที่อยู่ไกลอยู่ไกลก็ดีที่ยังชมอยู่ก็ดี อาจารย์ก็ อืม บ่ฮู้ว่าสิได้เลขตัวใด อาจารย์ก็ถึงมาทำพิธีในมื้อนี้อาจารย์ก็ได้แบบนี้อาจารย์ก็เชื่อมั่นในจั่งซี้ล่ะ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็มีปู่เป็นที่พึ่ง อาจารย์ก็เลยว่า เลขอาจารย์ก็บ่มีหยังหลายดอกเลขธูปก็บ่มี <coughs> เลขหางประทัดก็บ่มีนำเขามีแต่เลขขันน้ำมนต์นี่ล่ะ อาจารย์ก็เชื่อมั่นในขันน้ำมนต์ของอาจารย์ คันมัน คันเลขสิถูกอะบ่ต้องหลายตัวดอก ก็วัดไปเลย
ครับ
เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับบางทีก็เลข ประทัดก็มีเลข <coughs> จุดธูปก็มี อย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้อง มีโชคมีชัยแหละแต่ว่าอาจารย์ก็บ่ได้มีแนวทางแบบนั้นอาจารย์ก็มีแต่ขันน้ำมนต์ อาจารย์ก็เลยฝากพี่น้องว่าคันผู้ใดคิดว่าเป็นสิ่งอื่นสิ่งใดก็ขอให้พี่น้องแปรเปลี่ยนเอาเด้อ บางทีอาจารย์ก็ความรู้ยังน้อยอยู่ ก็ขอให้พี่น้องจงโชคดีมีชัย ผู้ใดได้ไปก็ขอให้โชคดี ไปหามึงลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ไปหาลอตเตอรี่มึงรางวัล เออเพื่อได้รางวัลนำเขาได้สามตัวหน้าสามตัวหลังก็ยังดี ก็ขอให้ <coughs> ได้โชคได้ลาภได้รางวัล แม่นหยังล่ะเนาะบัดนี้เนาะ
เป็นเลขอะไรเนาะ
ลูกหลานก็ยังผู้น้อยโอ้ยมึงก่อนเด้อยัง เป็นไงเอ้ย ฝากพี่ฝากน้อง
เดี๋ยวให้อาจารย์ดูให้
เป็น เพราะว่า
เดี๋ยวรอให้อาจารย์จเด็ดดูให้ก่อนนะคะ
ใครเห็นเป็นเลขอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูเนาะ
หรือว่าเอฟ
อืม
ซี เห็นเป็นตัวไหนก็
อืม
สามารถ
เออ
นะคะ
อาจารย์สิบอกให้ฟังเนาะ
ครับ
แต่ว่า อาจารย์ก็ ไอ้ เลขว่าอาจารย์ก็ เลขเอ๊ะมันอหย่างเนาะนี่ อาจารย์ได้แบบนี้อาจารย์ก็เสียมันจังซี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เลข
เก้าศูนย์หก
อืม
เนาะ
อือฮึ
บ่ต้องไปเอาหลายตัวดอก
ครับ
ค่ะ
บ่ว่าบ่ นี่ล่ะ
เก้าศูนย์หกเก้าศูนย์หกศูนย์
ทำที ครับ
เก้าหก นะทุกท่าน
เพราะต้องบอกว่างวดที่แล้วเนี่ยของอาจารย์ที่อาจารย์มาเนาะ
ค่ะ
ก็
เข้า
เข้าเต็มๆเหมือนกันนะครับ
ไหนโชว์หน่อย <coughs> โชว์ใบโชว์ใบงวดที่แล้ว
ค่ะ เดี๋ยวขอดูหลักฐานงวดที่
ขอขอดูหลัก
ก็
แล้วเนาะ
ฐานก่อน
พอดีเป็น นี่เป็น
เป็นใบเก่า
เป็นเป็นใบใบใบ
ค่ะ
ใบเก่าเนาะอันนี้เป็นเลข เป็น เป็นเลขที่อาจารย์
เลขความฝันใช่ไหมคะ
เป็นเลขความฝันนะแต่ว่า
ฝันว่า
จับ
อาจารย์
จับกบใช่ไหมคะนะ
ครับอันนี้ฝันว่าอาจารย์ที่ว่าฝันว่าจับกบ
ค่ะ
ครับผม
ครับนี่เลขเลขเลขงวดที่แล้วเนอะ
หลายคน ครับหลาย
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ฝันนะนี่เป็นเลขฝันที่อาจารย์ฝันว่าได้จับกบ
คนน่าจะจำได้อยู่เนาะ
อาจารย์ก็เลยเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าอาจารย์ก็เลยบอกว่าอันนี้อาจารย์ก็ให้เป็นแนวทางเพื่อไปหาลอตเตอรี่ดู
ค่ะ
เพื่ออยากมีโชคมีรางวัลเนาะสนับสนุนรัฐบาลไทย
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยบอกว่า ในงวดนี้อาจารย์ก็มาขอเลขขันน้ำมนต์ อาจารย์ก็ได้แบบนี้อาจารย์ก็เชื่อมั่นใน <coughs> ที่ปู่ท่านให้มาอาจารย์ก็ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนไปและเปลี่ยนแปลง
ครับ
อาจารย์ก็ยึดมั่นถือมั่นปู่ให้แบบไหนอาจารย์ก็เอาแบบนั้นแหละเพราะว่า ก็ เห็นอยู่แต่ว่าถ้าใครคิดว่าเป็นเลขตัวไหนหรือว่าคิดว่าเป็นแปรเปลี่ยนอะไรก็ขอให้เอาไปพิจารณาดูเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ครับผม
อาจารย์ก็ให้เป็นแค่เพียงแนวทาง เพื่อไปหาลอตเตอรี่ไปหา <coughs> รางวัลมึง งวดประจำวันที่ สิบหกตุลาคม ก็ขอให้พี่น้องที่ชมอยู่ก็ดี
ครับ
ก็ขอให้มีโชคมีชัย ก็ขอให้ ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีเด้อขอให้ มีกินมีใส่ ได้มีไว้สร้างบุญไปจัง ปูนี่แหละ ก็คล้ายๆกับ อ่าเป็นคล้ายๆก็ นุ่งขาวห่มขาว อาจารย์ก็ ฝันว่า เสือเอาเด้อลูกพะนะว่า อืม อาจารย์ก็เลยว่าพอดีก็อาจารย์ก็เลย ลุกขึ้นได้จำได้พอดี
เสร็จแล้วกำลังกำลังกำลังอธิบาย ให้ถ่าย
เพราะว่า
กำลังจะกลับอยู่
เพราะว่า วันนี้นี่อาจารย์ก็เลย
ยัง
เลยว่า เพิ่นก็บอกว่าให้ซื้อเอาเลยเด้อลูกว่าจั่งซี้
ค่ะ
เพิ่นบอกให้ซื้อตัวนี้เลยเหรอครับหรือว่าอ๋
แม่น อาจารย์ก็
อืม
อ
บอกหยังหลายบ่ได้
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเค
แล้วก็
อันนี้ก็คือเป็นเลขชอบหรือว่าเป็นเลขฝันของอาจารย์
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็เลยว่าเพิ่นก็อ่ามาในนิมิตฝันอยู่อาจารย์ก็เลยว่าเป็นอ่ะก็แล้วแต่พี่น้องคันบ่มักบ่ชอบหรือจั่งใดก็ผ่านก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะอาจารย์ก็ยังเป็นคนผู้น้อยอยู่สิ่งใดที่บ่ถูกบ่ควรลูกอาจารย์ก็ขอโทษขอขมาสิ่งใดที่อาจารย์มาด้วยใจอันศรัทธาและว่าอาจารย์ก็เชื่อมั่นในปู่ก็ขอให้ปู่จงเมตตาเอ็นดูและช่วยเหลือก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนก็ขอให้มีโชคมีชัยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสาธุ
สาธุ
มื้อนี้ก็คือ
ครับ
สาธุสาธุค่ะ
ว่า อาจารย์ก็ให้เป็นเลขขันน้ำมนต์ก็คือว่าคันจั่งใดนั่นก็
อ่ะ แคปเอานะคะ
ขอให้พี่น้องมีโชคมีชัยเออขอให้โชคดีโชคดีตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสาธุ
บ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ดีที่ยังชมอยู่หรือว่าให้กำลังใจอาจารย์ทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาก็ดีก็ขอให้เฮงๆในงวดนี้ก็ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป
สาธุค่ะ
สา
ถ้าใครมาทางนี้ก็ขอให้โชคดีโชคดีเด้อพี่น้องเด้อ
ธุ สาธุ
สาธุ
ครับผมครับผม
ครับ อ่ะเดี๋ยวขอเบอร์โทรอาจารย์หน่อยครับเผื่อว่ามีใครอยากจะโทรมา
อ๋อ
อ่าเนาะ
ครับ
พูดคุยกับอาจารย์นะครับ
นี่โทรใส่เนาะอาจารย์นี่บ่ล่ะ
ตัวเก่าก็พับเอาก็ได้ครับพับพับเลขเก่าออก
พับเอาค่ะ อืม
อ่า
เดี๋ยวก็จะขอเบอร์โทรนะคะ อาจารย์จเด็ดนะคะเผื่อ
เนาะ
เอฟ ซี นะคะ อยากจะโทรนะมาให้กำลังใจอาจารย์นะคะ หรือว่า
เพราะว่าอาจารย์มาก็
มาขอแนวทางนะคะ
มีค่าใช้จ่ายเนาะ
ใช่
ในการเดินทางมาเผื่อใครได้โชคได้ลาภแล้วก็อยากจะช่วยเหลือนะครับอาจารย์จเด็ดก็นี่ตามเบอร์โทรนี้เลย
ค่ะ เบอร์โทรนี้
นะครับ
เบอร์โทรนี้เลยเนาะ
ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์สี่เก้า สามเก้าหนึ่งเก้าเนาะ
ค่ะ
ครับผม
นี่นะครับผม
อาจารย์เสด็จนะคะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปไว้นี่แคปหน้าจอไว้เลยนะครับอ่ะโอเคขอบคุณอาจารย์จเด็ดมากๆนะครับผม
อืม
ก็ห้าตัวเน้นๆครับวันนี้
ครับก็ขอให้โชคดีโชคดีนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุค่ะ
คมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ดีก็ขอให้มีโชคมีชัยเลขก็ขอให้เก้าศูนย์หกอ่าก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อาจารย์ก็ขอฝาก สองตัวอาจารย์ก็ขอฝากสามหนึ่งนะพี่น้องเด้ออาจารย์ก็ให้เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยเนาะเพื่อไปหาลอตเตอรี่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เพื่อได้โชคดีมีชัยก็ขอให้อ่าพี่น้องอ่า พิจารณาถ้าว่าสิ่งใดที่พี่น้องอ่าคิดว่าเป็นสิ่งอื่นสิ่งใดก็ แล้วแต่พี่น้องตัดสินใจได้พี่น้องเด้อ ก็ขอให้ภาวนาก็ขอให้โชคดี
ครับ
อ่า ก็ขอให้ พี่น้อง โชคดีทั้งพรุ่งนี้ก็ดีก็ขอให้ได้โชคดี
ค่ะ
ก็ขอให้ วันที่สิบหกตุลาก็ขอให้ได้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อ
คร
ใครั
บ
สาธุค่ะ
ได้ดูอยู่คืนนี้ก็ดี ใครได้ชมอยู่พรุ่งนี้ก็ดีก็ขอให้ เฮงเฮงปังปังก็ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป ก็อาจารย์ก็ไม่มีอะไรที่จะฝากอาจารย์ก็มาในสถานที่ตรงนี้ อาจารย์ก็ได้มาขอ เลขขันน้ำมนต์จากปู่องค์ดำอาจารย์ก็เชื่อมั่นว่าปู่องค์ดำท่าน ก็คงเมตตา อาจารย์ก็มีความศรัทธาจากปู่ ก็อาจารย์ก็ไม่มีอะไรที่จะแปรเปลี่ยนไป อาจารย์ก็ไม่มี เลขประทัดก็ไม่มี เลขธูปก็ไม่มีอาจารย์ก็มีให้ เก้าศูนย์หก สามหนึ่ง ในงวดนี้ก็ขอให้โชคดีพรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปเฮงๆร่ำๆรวยๆพี่น้องทุกคนก็ขอให้
สาธุ
สาธุสาธุสาธุโชคดีเด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุ
สาธุ